สวัสดีค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ คราวที่แล้วนะคะเรื่องเล่าจากโรงพยาบาล EP 1 นะคะ ที่ว่านอนโรงพยาบาล 40 วัน เป็นอะไรก็ทราบกันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาต่อ EP 2 นะคะ เรื่องเล่าจากโรงพยาบาล EP 2 นะคะ หลังจากนอนโรงพยาบาลไป 40 วัน คลิปนี้ก็จะเล่าถึงว่า เรารู้แล้วเราเป็นนิ่วเนาะ ทีนี้คุณหมอก็ทำการส่องกล้องผ่าตัดนะคะ ผ่าไป 3 รอบนะคะ ปรากฏว่ารอบแรกก็ ส่องไปดูว่านิ่วมันยังมีหรือเปล่า เพราะว่าหมอเขาใช้ยาแล้วว่าหลุดไปหรือเปล่า ก็ไม่ปรากฏว่าไม่หลุดพอรอบที่2หมอก็จะเอานิ่วออก ปรากฏว่าทุกคนมันเหมือนว่าเราอ่ะ มันเร็วมาก คือคุณหมอเขาให้นอนคว่ำแบบเหมือนเราเป็นกบเลยอ่ะ นึกภาพออกเลยกบอ่ะนะคะ ออกโรงพยาบาลมาไม่กินกบอีกเลยนะคะ ก็คือเหมือนเราเป็นกบเลย แล้วเขาก็เอาเครื่องมือเข้าไปเพื่อจะดึงออก แต่เหมือนว่าเราไม่ได้รับ แต่หมอเขาว่าฉีดยาชาให้เรา แต่เหมือนไม่รู้สึกอะไร แต่มันเร็วมากเลย แล้วเราก็เจ็บ รู้สึกมันเจ็บมากนะคะ เราก็ร้อง หมอก็แบบเอาออกแล้วออกแล้ว คุณหมอก็เอาเครื่องมือออก แต่เรารู้สึกว่ามันเจ็บมากๆเลยนะคะ แต่ว่า น่าจะเป็นครั้งนั้นอะที่เป็นเหตุหนึ่งนะคะ ที่ว่าเราอะ ตอนก่อนผ่าเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่า อาจจะทำให้ผลข้างเคียงของการผ่าตัดนะคะ คือ1อาจจะทำให้ลำไส้ฉีกขาดได้ในระหว่าง ที่เราทำการผ่าตัด แต่ปรากฏว่าสิ่งที่คุณหมอพูดมาน่ะ แต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมาก อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่คุณหมอเขาก็บอกเพื่อบอกให้เรารับทราบข้อผลข้างเคียง เราก็โอเคตกลงไม่มีอะไร แล้วใครจะไปคิดท่านผู้ชม ว่าเราอ่ะเป็นหนึ่งในนั้นก็คือเจอผลข้างเคียงทำให้ลำไส้เราอ่ะฉีก จากเครื่องมือที่จากผ่าตัดนะคะ โอ้ลำไส้ฉีกนี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชม ก็คือ1ทำให้เราอ่ะ ต้องใส่เขาเรียกว่าNG เนาะสายตรงจมูกอ่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทรมานมากๆทุกคน เพราะว่า มันใหญ่มากๆเลย มันดูจมูก สินิดเดียวนะคะ แต่ว่ามันเวลาเราหายใจทุกครั้งเนี่ย คืนนั้นอ่ะจะไม่ไหวอ่ะ เกือบจะไม่รอดเลย คือรู้สึกว่าเราไม่มีแรงที่จะสู้เลย เพราะว่าหายใจทุกครั้งมันก็เจ็บทุกครั้ง เพราะว่ามันใหญ่เนาะ ก็เลยเป็นสิ่งที่ว่าคิดว่าการรักษาด้วยที่ใส่สายทางจมูกนั้นเป็นอะไรที่ทรมานมากๆเลยนะคะ แล้วตอนในขณะที่ผ่าตัดคุณหมอเขาก็ดึงออกให้ แต่พอมาอีกวันหนึ่งไปหลังจากผ่าตัดนะ ที่ว่าอีกวันหนึ่งเราปวดท้อง แล้วลำไส้ฉีกนะคะ ก็ทำให้ แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะยังไม่ทราบแต่คุณหมอทางคุณหมอศัลยกรรมก็ให้เราว่าอ้าวถอดสายใส่จมูกทำไมก็เลยต้องใส่แต่ว่าเราไม่ยอมใส่เพราะว่า ตั้งแต่เช้าคุณหมอก็มาเกลี้ยกล่อมตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยคือไม่ยอมใส่เพราะว่ามันทรมานบอกหมอว่ามันเป็นการรักษาที่ทรมานมากๆค่ะโอ้มันหายใจทุกครั้งจนคุณหมอเขาบอกว่างั้นก็จะเลือกใส่สายอันที่เล็กที่สุดให้เราเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นแต่แรกก็คงจะดีเพราะว่าดูจมูกสินิดเดียวนะคะแต่อันนั้นใส่มันคับจมูกมากเลยหายใจก็เจ็บมากๆนะคะเป็นอะไรที่ทรมานมากๆแล้วก็พอใส่แล้วก็คุณหมอก็ว่าเดี๋ยวจะใส่ ฉีดยาแก้ปวดในขณะใส่ด้วยถ้าทำอย่างนั้นตอนแรกเราก็ไม่รู้สึกทรมานแต่พออันที่สองเนี่ยรอบนี้ก็เป็นสายที่เล็กเราค่อนข้างที่จะอยู่กับมันได้คุณหมอบอกว่ามันเหมือนเป็นการช่วยชีวิตเรานะคะสาย NG สายจมูกเนี่ยนะคะ ก็ใส่ เสร็จแล้วพอใส่แล้วตกดึกมาก็มัน ปรากฏว่าเราอ่ะ เป็นตอนนั้นไม่รู้ว่าลำไส้ฉีกใช่ไหมคะเป็นผลข้างเคียง พอเราใส่ตอนแรกๆอ่ะมันเหมือนเอาน้ำจาก น้ำกรดน้ำย่อยอะไรเราออกจากจมูกไปมันก็ออกเป็นขาวๆแต่
หลังจาก ที่ตกดึกมาประมาณสักเที่ยงคืนอ้วกเป็น
เลือดนะสายทางจมูกตอนแรกเป็นน้ำขาวๆน้ำย่อยน้ำไหลออกมาทีนี้ก็เป็นเลือดสดๆออกมาเลยจ้าแล้วก็อ้วกเป็นเลือดแล้วก็ถ่ายเป็นเลือดสดๆออกมาเลยนะคะโอ้มันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆถ่ายเป็นเลือดไม่เคยเลยนะคะมันตอนนั้นเราแย่มากๆจนต้องรับการผ่าตัดรอบที่3นะท่านผู้ชม เพื่อนๆต้องผ่าตัดรอบที่3ไปนะคะ เพื่อไป เอาแท่งเหล็กไปค้ำลำไส้ที่มันฉีกขาดนะคะก็แต่รอบนี้คุณหมอเขาก็ ให้เราสลบไปเลยทำการ ดมยาสลบไปเลยก็ไม่ได้รู้สึกแต่มารู้สึกตอนเสร็จแล้วแล้วก็ต้อง เพื่อช่วยชีวิตเราหลังจากใส่ NG ใส่จมูกแล้วนะคะเราจะต้องไปแทงที่ สายระบายปรากฏว่าในท้องเราเนี่ย มีโอ้ยมัน พอเครื่องมือมันเจอเนาะ ยิ่งเป็นโรคประจำตัวไตวายหรือฟอกไตด้วยล่ะ มันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆต้องไปแทงสายที่ท้องเพื่อเดนเอาน้ำที่มัน เขาเรียกว่าน้ำอะไรอะลำตับลำไส้อะไรเป็นหนองมีน้ำโอ้ยมีมันอะไรมันแย่ไปหมดเลยอะ คือเป็นเยอะมากเลยอะเกือบไม่รอดเลยทุกคนแล้วก็ไม่ได้ทานข้าวตั้ง40วันนะคะ เอ้ยนอนโรงพยาบาล40วันแต่ไม่ได้ทานข้าวเกือบ30กว่าวัน35 36วันเนี่ยได้ทานก่อนออกโรงพยาบาลมาแค่ประมาณ4วันเองนะคะที่ได้ทานข้าว มันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะคะ ตอนนั้นอะรู้สึกว่าเราอะโอ้มาถึงขั้นนี้แล้วเหรอต้องแทงสายที่ท้องเพื่อเดนเอาน้ำออกลำไส้ ตับอ่อนอักเสบเป็นหนองโอ้ยเป็นอะไรเดนเอาน้ำที่เป็นของเสียออกนะคะเอาน้ำที่มันอยู่ในช่องท้องออกแล้วต้องใส่สายทางจมูกคือตอนเนี้ยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยคือ ตลอดระยะเวลา30กว่าวันเนี่ยได้นอน ได้คือมันแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย คือไม่คิดว่าตัวเองจะมาแบบอยู่ในสภาพแบบนี้รู้สึกว่าเราเป็นเยอะมากนะคะคือต้องมีพยาบาลหรือว่าญาติเนี่ยมาคอย คือถ่ายเป็นเลือดโอ้ยเป็นสารพัดเนาะอันนี้คือวิกฤตที่เกิดขึ้น คือมันเป็นอะไรที่แบบทรมานสุดๆนะคะคิดว่าตอนนั้นอะเราจะไม่ไหวแล้วนะคะ แต่นะคะ ก็ได้กำลังใจจากทุกคนที่ไปเยี่ยมนะคะญาติๆหรือและที่สำคัญที่สุดได้กำลังใจจากนะคะ แฟนเรานะคะที่บอกว่า ตอนแรกเราจะไม่ไหวแล้วเราจะไม่สู้แล้วแต่เขา เราก็อยากว่าถ้าเขาพูดว่า เธอไปสบายแล้วนะเธอไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเงี้ยเราคงไปแล้วแหละทุกคนแต่เผอิญเขาบอกว่ามา ต้องอยู่นะพ่อเขาไม่ พ่อเขาก็ไม่อยู่แล้วต้องอยู่เพื่อเขาเงี้ย เราก็จำเป็นต้องสู้นะคะ สู้เพื่อเขา มันเป็นอะไรที่ คือเกือบไม่ไหวอ่ะคือมันต้องใส่สายจมูกคือสารพัดและที่ทรมานอีกอย่างหนึ่งคือการแทง เจาะเลือดนะคะแล้วเป็น แขนอ่ะก็ต้องไม่มีเส้นอ่ะหายากมากเพื่อเจาะเลือดเจาะวันละ 2-3 ครั้งเงี้ยแล้วก็ไม่มีเส้นอ่ะเจาะยากเจาะข้างได้ข้างเดียวข้างนี้เป็นเส้นฟอกเขาไม่ให้เจาะนะคะเป็นเส้นฟอกมันเจาะได้ข้างเดียวแล้วก็จำเป็นต้องไปเจาะที่ขาอีกซึ่งเป็นอะไรที่ทรมานมากทุกคนขอบอกเวลาเจาะที่เท้าที่ขาเนี่ย มันปวดมันโอ้มันทรมานเวลาเขาเข็มเนี่ยเพื่อหาเส้นเนี่ยทรมานมากๆโคตรๆเลยนะคะอันนี้ คือมันเป็นอะไรที่โอ้ เหมือนเราอะแย่มากๆเหมือนเราแบบเราก็คิดว่าอะเรามาถึงจุดนี้เราได้ไงอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อว่ารอบหน้าเจออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะก็เท่านี้ก่อนนะคะก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะอย่าให้เราได้ป่วยเป็นไปนอนโรงพยาบาลแข็งแรงนะคะออกกำลังกายทานอาหารให้ครบนะคะให้หลากหลายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากความ ทิ้งความน่ากลัวและทรมานนะคะไว้นะคะให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองนะคะฟังคลิปนี้แล้วจะได้ไม่ต้องได้ไปนอนโรงพยาบาลเพราะมันเป็นอะไรที่เวลาเรารักษาตัวมันทรมานมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ